อยู่นี่ วันจะถ่ายรูปพ่อวันจะถ่ายรูปพ่อ
ไม่เอา กี่โมงแล้วครับเนี่ย
6:20ครับ
ร้องเพลงชาติไทยร้องไงอะ
ปาที่ไทยร่วมมาเรียกเชาไทย เหตุประชารัฐ ป่าไทยความพยาส่วน ไหวไปลมพองไหวจะได้ยมวน ไหวไปลมไม้ รัดนั่ง ที่ไอที่ละสงบ แค่ได้พบใจผาเอกราชาติบีไข่ให้ทงสี หาโบเรือนคูหาที่ชาดาวี พาดาประเทศมาไทยพที่ราชายชายโยตุงตุงตุง
ฮาเดฮาเดฮาเดดึบฮาเดฮาเดฮาดึบดึบ ฮาเดฮาดึบดึบฮาเดฮาเดฮาดึบดึบ
ถูกยี่ถูกเช่น เจ็บท้องนะเจ็บท้องนะ แต่พ่อครับ
เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้วเต้นสิ
เวลา8 นาฬิกา